สวัสดีค่ะมาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินเมื่อนี้เปรี้ยวได้เห็นแกงไตปลาพี่น้อง ขนมจีนแกงไตปลา แคบหมูกับบ่มี มื้อนี้เฮ็ดลาบกินดีกว่า เส้นหมดแล้ว ตักตอนปลาทูใส่อีกพี่น้อง อืม ว่าเผ็ด